มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะคะ ข่าวนี้ก็แซ่บพอสมควรเพราะว่าหลังจากที่เป็นกระแสกันสำหรับเวทีของ
ครับ
Miss Grand นะคะ หรือว่า ตำแหน่งของเขาก็คือ Miss Supranational เนี่ยที่บอกว่า เฮ้ย สละตำแหน่งหรือเปล่า
ก็เมื่อวานเมื่อวันซืนยังพูดอยู่เลย
ถูกปลดหรือเปล่า
สาเหตุเป็นอะไร
จัดฉากหรือเปล่า
อันนี้ต้องถามพี่ณวัฒน์
<laughs> มา
ครับ
หลังจากปล่อยข่าวลือออกมาต่างๆ นานานะคะเกี่ยวกับการสละตำแหน่งของใบเฟิร์นอนัญญาเจ้าของตำแหน่ง Miss Supranational 2014 วันนี้เจ้าตัวก็เลยขอมาชี้แจงข้อสงสัยทั้งหมด ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดที่จะสละตำแหน่ง งงกับข่าวที่ออกมามาก ส่วนเรื่องรูปภาพใน IG ที่ลงเนี่ยก็เป็นแค่การแสดงความขอบคุณ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่อย่างใดค่ะ
อืม
แต่เหตุผลที่เธอไม่ได้ไปฟิลิปปินส์ก็เป็นเพราะอาการป่วยด้วยซีสต์ที่รังไข่ ตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ หวังว่าจะหายทันงานประกวดในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ที่หายไปเนี่ยคือไม่สบายค่ะ ตอนนี้ก็ไม่สบายอยู่ก็รักษาตัวค่ะ คุณหมอให้พักผ่อนเยอะๆค่ะ ไม่ให้โหมงานหนักค่ะ เป็นซีสต์ค่ะ เป็นซีสต์ที่รังไข่แล้วก็คือตอนนี้รักษา 2 เดือนนะคะ ว่ากินยาแล้วให้อยู่
จากภาพในไอจีล่ะคะที่แบบเป็น
คือจริงๆแล้วมีหลายภาพนะคะ ที่เฟิร์นแบบว่าขอบคุณประมาณนี้ก็คือ มันแค่เป็นช่วงที่ว่าเราหยุดเล่นไปอะค่ะ
พูดอะไรกับข่าวที่ออกไปอยากแก้
ไม่เฟิร์นคิดว่าไม่จำเป็นต้องแก้ข่าวอะไรค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเสียหาย แล้วก็ไม่มีอะไรผิดสำหรับเฟิร์นนะคะ
ครับ
ข่าวที่ออกมาตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นการสร้างกระแสให้น้อง
โอ้ยไม่สร้างหรอกตั้งไหม
จริงๆหนูไม่เคยสร้างกระแสเลยนะคะ ไม่เคยคิดอยากจะมีกระแสเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าใครสร้างให้เหมือนกันค่ะ
นะครับก็ไม่รู้ใครสร้างให้เหมือนกันนะครับ นอกจากจะต้องส่งกำลังใจไปให้น้องใบเฟิร์นแล้วนะครับเรายังต้องเอาใจช่วยน้องปลานะครับปรพัฒสอนที่เป็นตัวแทนสาวไทยเนี่ยเข้าประกวดเวที Miss Grand Thailand 2014 นะครับที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพงานประกวดแล้วก็มีการจัดงานแถลงข่าวพร้อมกับเปิดตัวสาวงามกว่า 90 ประเทศเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก่อนที่สาวงามทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะเดินทางไปเก็บตัวแล้วก็ทำกิจกรรมที่จังหวัดสุโขทัยครับ
สวัสดีค่ะ ปลาประภัสสรดิดดำรง Welcome to Land of Smile Thailand.
กิจกรรมในปีนี้เนี่ยเราพยายามจะเน้นถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทยต่อสายตาชาวโลก เพราะว่า เราอาจจะแบบทำให้ชาวโลกอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมาได้ไหมเที่ยวได้ไหมสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมในครั้งนี้เราเตรียมพร้อมเพื่อรักษาชื่อเสียงของประเทศไทยว่าเราต้อนรับทุกประเทศได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆนะถ้าเราถามคนต่างชาติรู้จักกรุงเทพไหมแบงคอกรู้จักนะครับรู้จักภูเก็ตรู้จักนะครับรู้จักพัทยารู้จักแต่สุโขทัยน้อยมากครับที่มีคนจะรู้จักจริงๆถึงเวลาแล้วคนไทยจะต้องนำเสนอ จุดยืนที่เราเคยมีร่วมกันเพื่อเราจะได้นึกถึงว่าอดีตเรารักกันแล้วเราเริ่มต้นมาอย่างไรถ้าในช่วงเก็บตัวนะครับประมาณ 21 วันนะครับเขาจะได้ความเป็นไทยเยอะที่สุด เรียนทำอาหารไทย เรียนทำขนมไทย ไปทำผ้าไทยนะครับ ไปทำทองไทย แล้วก็ไปลอยกระทงนะครับ แล้วก็เดินในวังเก่า แล้วก็ไปดู Light and Sound ไปดูเรื่องเกี่ยวกับที่มาของคนไทยรวม
นอกจากนี้นะคะ คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานและผู้ก่อตั้ง Miss Grand International ยังเปิดเผยถึงชุดประจำชาติของไทยบอกว่าใช้ผ้าไทยที่หายากมีมูลค่ากว่า 300,000 บาท
โอ้สวย อื ม โอ
และการออกแบบเนี่ยนะจะเน้นให้ผ้าเนี่ยนะมีชายที่ยาวที่สุดเพราะอยากให้ทุกคนได้ยลชมความงามของลายผ้าไทยให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
้ อ่า
I'm Miss Grand Tanzania.
โอ้โห
สวยเนี่ยน้องปลาคนนี้
ชุดนี้ สวย
ชุดก็สวย
เหมาะกับเธอ นะครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าการที่พี่ณวัฒน์มาจัดนางงามนี้แบบภาพแกชัดเจนขึ้นนะ
ใช่ไหม
เพราะว่าข่าวออกมา <laughs> ตลอดต่อให้มันมีข่าวแบบเสียหายบ้างมีการฟ้องร้องแต่ยังไงก็ตามเนี่ยภาพของพี่ณวัฒน์คือชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องของผู้จัดการประกวดนางงามเนี่ยแหละ
ค่ะ ก็ดีแล้วล่ะ เนอะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะเวลาประกวดนางงามก็ต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่นึกถึง
ครับ ใช่
ค่ะ
ครับ